ครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เป็นพระเหรียญของวัดโพธิศรีสุขารามหรือว่าเรารู้จักกันดีในชื่อวัดโพเลี้ยวนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างมณฑปนะครับเพื่อนๆแกะค่อนข้างสวยงามอะเบสิกผาแท้เลยองค์เนี้ย เพราะว่าแกะการแกะการอะไรโอ้โหลึกคมชัดดีนะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเห็นไหม การแกะของเขาดูดีเพื่อนๆเห็นไหมโอ้โหลึกคมชัดนะ ผิวเนี่ยลุงๆนะครับเห็นไหม สวยงามนะเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเดี๋ยวโอ้โหดูการแกะ เห็นไหม มีเส้นแตกเส้นอะไรนะครับธรรมชาติเห็นไหมครับ ดวงตาลึกคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ มีเส้นตรงดวงตาเห็นไหมการแกะผิดพลาดเนี่ย เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะการแกะอะไรขนาดเนี้ย ผิดพลาดกันได้นะครับรายละเอียดเยอะเห็นไหม ผิดพลาดได้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับการผิดพลาด รุ่นสร้างมณฑปนะครับหมุนดบหมุนดบ นี่ครับ เห็นไหมครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยลึกคมชัดนะครับ เส้นนี่ขึ้นแบบ คมเลยอะเขาแกะแบบคมมากเลยนะครับ โอ้ผิวก็ลุงๆสวยงามดีนะครับสำหรับองค์นี้ ค่อนข้างดูง่ายนะองค์นี้เห็นไหม เบสิกพระแท้แท้เลยอะแท้ 100% แค่ด้านหน้านี่แหละโอ้ขออภัยนะครับแค่ด้านหน้านี่ก็แท้ 100% แล้วนะครับ เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนี่เขาแกะคมดีกันแหละเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเลยนำมาเพื่อนๆดูนะครับว่าการแกะผาแท้ของเขาเนี่ยโอ้โหแกะได้คมลึกดีจริงๆนะครับ วัดโพธิ์ศรีสุขารามนะครับ สระอุเลือนๆนิดนึงนะครับ เห็นไหม โอ้โหผิวไฟแบบแดงๆแบบนี้โอ้โหโอกาสเกไม่มีนะครับผิวไฟแบบนี้นะครับ มีความเก่าอายุเนื้อได้พระเนื้อโลหะได้ก็แท้นะครับแบบนี้ ดูดวงตาการแกะโอ้โหเป็นไง มีเส้นริ้วๆอยู่ตามหน้าเห็นไหมครับ ตามหน้าองค์พระราหูด้วยนะครับเห็นไหม ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ โอ้โหรายละเอียดการแกะนี่ค่อนข้างแบบ แกะแบบแท่งเป็นแท่งอะแกะชัดเจนเลยองค์เนี้ยเพื่อนๆดูนะครับ การแกะแบบนี้หนีเก๋เลยนะครับโอ้โหเก๋ไม่ได้หรอกวันนี้โอ้โหดูดิ คมชัดลึกนะครับ เห็นไหมครับเก่าปานนี้นะครับสนใจรายละเอียดพวกนิ้ว เห็นไหม มีการแกะนิ้วแกะอะไรเต็มที่เลยนะครับ ครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ เราก็ร่วมพูดคุยกันได้นะครับใครมีประสบการณ์ของหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวก็พูดคุยใต้คลิปนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นสร้างมณฑปนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะเพื่อนๆผมก็ค่อนข้างชอบเลยเหรียญนี้เพราะว่าเป็นผาแท้ที่ดูง่ายนะครับการแกะรายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างใส่ใจมากนะครับ ค่อนข้างใส่ใจชัดเจนสวยงามก็ประมาณนี้เพื่อนๆใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะนำพระเมืองกาญเนี่ยมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ หามาใช้มาเก็บสะสมกันนะครับเราอนุรักษ์พระบ้านเกิดนะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ